18:15 นาทีครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ FC ที่น่ารักทุกท่านครับ อยู่กับช่อง 8 หลอดเรียวโซไซตี้ครับ ช่วงเย็นๆแบบนี้ก่อนฟ้าฝนจะตกผมอยู่ที่เชิงสะพานพระปกเกล้าครับ ผมกำลังจะไปที่สวนลอยฟ้าเจ้าพระยาครับ สถานที่หลายๆคนเคยมา แต่หลายๆคนก็ยังไม่เคยมาครับ จุดชมวิวกลางแม่น้ำเจ้าพระยาที่มีทั้งชาวไทยชาวต่างชาติ มารวมกันอยู่ที่นี่ครับ ช่วงเวลาเย็นๆ ชมแม่น้ำเจ้าพระยาชมพระอาทิตย์ตกดินสวยๆเลยครับ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปด้านบนนะครับ บรรยากาศจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกัน ฝนก็ใกล้จะตกแล้วครับตอนนี้ มีบันไดขึ้นลงกว้างขวางมากๆเลยนะครับ มีลิฟต์บริการด้วย สิ่งที่น่ายินดีอีกอย่างหนึ่งก็คือปีพ.ศ. 2018 ยูเนสโกได้ประกาศให้ที่นี่เป็นเมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโกครับ สวนลอยฟ้าเจ้าพระยา หรือถ้าเรียกเป็นภาษาอังกฤษก็เจ้าพระยาสกายพาร์ค เป็นสวนสาธารณะลอยฟ้าในกรุงเทพมหานคร สร้างขึ้นบนเกาะกลางสะพานพระปกเกล้า ซึ่งเป็นโครงสร้างโครงการรถไฟฟ้าลาวาลีนที่ถูกยกเลิกไป มีความยาวประมาณ 280 เมตรครับ ออกแบบโดยศูนย์การออกแบบและพัฒนาเมือง ร่วมกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ เปิดให้บริการมาตั้งแต่วันที่ 24 มิถุนายน 2563 ถือเป็นสวนลอยฟ้าแห่งแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สวนลอยฟ้าแห่งนี้เปิดให้บริการตั้งแต่ตี 5นะครับ ไปจนถึงเวลา 4 ทุ่มครับ ที่เดินผ่านมาก็จะเห็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ น้องๆ นักเรียนนักศึกษานะครับ มาเดินเที่ยวมาเดินชมมาถ่ายรูป หลายๆคนก็มานั่งชมบรรยากาศสวยๆอยู่บนนี้ครับ ขวามือก็จะเป็นสะพานพุทธนะครับ ที่สะพานพุทธเองก็เป็นจุดชมวิวที่ได้รับความนิยมเช่นเดียวกันครับ ตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวเยอะนะ โดยเฉพาะน้องๆที่เรียนอยู่แถวนี้ครับ ซื้อดอกไม้ที่สะพานพุทธนะที่ปากคลองตลาด แล้วก็เดินขึ้นมาถ่ายรูปกัน ทั้งสองจุดนะครับ ทั้งสองสะพานเลย ไม่ว่าจะเป็นสะพานพระปกเกล้าสวนลอยฟ้าแห่งนี้นะครับ แล้วก็สะพานพุทธ ช่วงหลังๆนี้ได้รับความนิยมจากผู้คนจำนวนมากๆเลยนะครับ ที่มาถ่ายรูปกัน เป็นจุดที่ชมวิวช่วงเย็นๆครับ ชมพระอาทิตย์ตกดินก็ได้ ชมพระปรางสวยๆก็ได้ครับ จุดชมวิวตรงนี้เหมาะมากๆที่จะถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะ เดินขึ้นมาก่อนถึงกลางสะพาน มองไปด้านซ้ายก็จะเห็นรถลาที่วิ่ง กันไปมาขวักไขว่เลยครับ ลงไปก็จะเป็น สี่แยกบ้านแขกนะครับ มุ่งหน้าไปที่ วงเวียนใหญ่ การจราจรก็ติดขัดครับ เพราะว่าฝั่งนู้นครับ ฝั่งธนบุรีตอนนี้กำลัง ดำเนินการโครงการรถไฟฟ้าใต้ดินอยู่ ส่วนด้านล่างของสะพานพระปกเกล้าสะพานพุทธ ใต้แม่น้ำเจ้าพระยาตอนนี้ก็มีโครงการ รถไฟฟ้าใต้ดินสายสีม่วงอยู่นะครับกำลังดำเนินการอยู่เลย มองไปไกลๆสุดหูสุดตาเราก็จะเห็น ห้างไอคอนสยามซึ่งอยู่ทางขวามือบริเวณคลองสานนะครับ ส่วนซ้ายมือก็จะเป็นสี่พระยาเป็นบางรักครับ หลายๆคนก็นั่งกินลมชมวิวบริเวณนี้แหละครับ ชิลๆเลยสบายๆครับ ถ่ายรูปสวยๆครับ เดินต่อไปครับ คนตอนนี้กำลังเยอะนะ แล้วหลายๆคนก็กำลังจะกลับบ้านกัน ฝนเริ่มมาแล้วครับ ช่วงเย็นๆปลอดฟ้าปลอดฝนที่นี่บรรยากาศดีมากๆเลยครับ จะมีนักท่องเที่ยวมาอยู่ด้านบนเนี่ยเยอะเลยนะ วันนี้ก็จะน้อยหน่อยเพราะว่าฝนกำลังจะตกครับ ส่วนใครที่ต้องการเดินทาง มาเที่ยวสวนลอยฟ้าเจ้าพระยา สามารถโดยสารรถประจำทางมาลงที่สะพานพุทธนะครับ มีตั้งแต่สาย 3 สาย 7 สาย 42 นะครับ สาย 8 สาย 73 ส่วนใครที่มารถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงินมาลงที่ สถานีสนามชัยครับ ตอนนี้ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเดินไปหลบฝนนะครับ แล้วก็ถ่ายให้พี่ๆได้ชมบรรยากาศไปด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะมี ที่นั่งชมนะครับ เป็น2ชั้นเลย ผมอยู่ด้านบนสุดนะครับ ด้านบนสุดเลย ส่วนด้านล่างก็จะเป็นอีกชั้นหนึ่งนะครับ มี2ชั้นเลย สามารถหลบแดดหลบฝนได้ด้วยนะ ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะไปหลบฝนด้านล่างนะครับ ตอนนี้ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วครับ โอ้ มามองมาทาง ด้านนี้นะครับ ด้านทิศตะวันตก โอ้ เห็นพระปรางไกลๆนะครับ ฝนมืดฟ้ามาเลย มืดฟ้ามัวดินเลยครับ สวยก็สวย อยากชมก็อยากชมนะครับพี่ๆ แต่ฝนมาแล้วครับ ฝนเริ่มลงเม็ดแล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาต เดินไปหลบฝนอยู่บริเวณช่วง ทางขึ้นฝั่งธนบุรีนะครับ ในขณะที่ผมเดินอยู่เนี่ยเสียงรถก็จะดังมากๆเลย เดี๋ยวผมไปตัดเสียงออกนะครับ ไปลดเสียง รอบข้างออกไม่งั้น พี่ๆจะฟังกันไม่รู้เรื่องนะครับ เสียงดังมากนะครับ เดี๋ยวเดินไปด้วยกันครับ โอ้ ทางขวามือนี้สวยมากนะ ฟ้าฝนกำลังมาเลยครับ อยากถ่ายให้พี่ๆได้ชมนะ บรรยากาศสวยๆ แต่ฝนมาแล้ว เดี๋ยวเราไปหลบฝนกันก่อน เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายลง ด้านล่างนะครับ ด้านบนก็ขึ้นไปเป็นจุดชมวิวนะครับ เดี๋ยวเราไปหลบฝนกันครับ หลบฝนก่อนครับ ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วครับ ด้านล่างนี้เป็นที่หลบฝนนะครับ เดี๋ยวฝนหยุดตก เดี๋ยวผมขึ้นไปถ่ายด้านบนให้ดูนะครับ น่าจะตกไม่นานครับ ฝนหยุดตกแล้วครับ ผมเดินขึ้นมา ตรงบริเวณ ด้านบนนะครับ ด้านล่างผมหยุดพักฝนเมื่อสักครู่นี้ฝนตกไม่นานเลยครับ แป๊บเดียวเอง พอได้ขึ้นมาชมบรรยากาศสวยๆด้านบนนี้แสงสีทองสวยมากทางขวามือนี่ครับ ถ้าไม่มีเมฆไม่มีหมอกไม่มีฝนน่ะช่วงเย็นๆที่นี่จะสวยมากๆเลยครับ ตรงนู้นก็เป็นสะพานพุทธเป็นปากคลองตลาดนะครับ อีกฝั่งหนึ่งถนนโล่งมากเลย ส่วนขวามือ ใครที่จะไปวงเวียนใหญ่ไปสี่แยกบ้านแขกก็รถติดมากๆครับฝนตกด้วย เก็บบรรยากาศสวยๆมาฝากพี่ๆ FC ทุกท่านทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่ๆทุกท่านทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมฝากช่องเล็กๆไว้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับ